อัลลอฮ์ ฮ่าฮ่า ฮ่าไงแม่ เหี้ยนะเนี่ย เออ อุ้ยมาฆ่าหัวเมมึงเออ สุดยอด เฮ้ยขอเลยละเด้อแล้วเขา ไป ไป อย่างว่าเออด่าคอยเดี๋ยวผู้จัดการต้องเห็น นะบอกอาจจะสวิงอ้อย สวิงมากกูเนี่ยฮะ ก็ปีบสบายอ่ะ เชีย แบบนี้ฉันชอบ เอาอาวุธแล้วก็ส่งของมีค่าอะไรที่แกมีโอ้ชิบหายแล้วเขาไม่ได้ชีหนูเฮ้ย เจ้าลี่โอ้โห ไม่เป็นไร เออแล้วเขาหมอ หนูจันสี เออ ตูจานเออสะ โอ้ยเชี่ยลูกกูแล้วเข้าพวกโอ้ฉันว่าเชี่ยอ้า ฮะอะไรของมึงเออสเปอร์ดีมากเลยพวกไอ้ต้ามึงเกิดเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้กูไม่รู้ ต้าสีนี่ทำไมแกมีอะไรไหมอ้าว อะไร แพนเค้กโอ๊ยอะไรกับกระทะวะเนี่ยอุ้ยไอ้ดูนั่นสิ โอ้ยเชี่ยแม่งเอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแจ็คสไตล์ สัญญาไปเลยอ่ะจบ ไอ้โง่ฉันไม่เห็นว่าน้ำมันจะแข็งไงดูจ้าซะ อ้ามันแข็งจริงด้วย แล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้า โอ้ ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ไอ้มืดไอ้มืด อะไรซอยเปิดดีมาก เอาเติ้มมึง ไอ้โง่ ว้าว ฮ่าสุดยอดไปเลย โอ้ เชี่ยฮ่าฮ่า